สวัสดีครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูตัวผู้ให้แล้วใจนะครับข้องใจชาวอาหรับไม่หายนะฮะ <laughs> นี่ deglet nour ผู้นะครับ ดู นะฮะเห็นไหม ต้นนี้ผู้ นี่ปลายใบ นี่ครับ ต้นเดียวกันนะ นี่ครับ เยื้องเยื้อง เยื้องๆสั้นๆโน้มลงมาดู อันนี้ ไม่เยอะแต่ตรงปลายใบมีแฉก ปลายใบแฉกแบบนี้นะฮะ อันนี้อาจจะเป็นการขาดธาตุอาหารก็ได้ แต่ต้นตัวผู้นี่ครับใบมันสั้นมากเลย นี่ใบมันสั้นสั้นๆแบบนี้สั้นมาก ปลายใบแฉก แบบนี้ก็ผู้นะครับให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะ ดูหนามมันนะครับโค้งๆก้อนเรียวๆหนามแบบนี้ฮะ พร้อมกระรองกอง <laughs> ดูปลายใบสิ นะ เยื้อง ดูใบนั้นแล้วมาดูใบนี้ นะเยื้อง อีกใบสิ อันนี้ตรงกันใบล่างไม่ค่อยตรง เยื้องอันนี้ deglet nour เพาะเมล็ดนะครับไปดูอีกต้น อันนี้ผู้นะครับ deglet nour เพาะเมล็ดผู้เหมือนกัน นะ แตกหน่อเพียบนะครับ นะเยื้อง ตัววีเลยฮะ ไปลงมาอันนี้ตรงกันด้วยอีกอันนี้เยื้อง เยื้อง มองไปต้นหน่อของมัน เยื้องครับ อันนี้หน่อของ deglet nour ผู้นะครับ นี่วีเลยฮะ <laughs> ไปดูอีก อันนี้ต้นตัวเมียนะครับ ดูไปหลายรอบแล้วคลิปเนี้ยต้นมีน้อยเพื่อการศึกษานะครับ นะไม่ต้องพูดถึงแล้วนี่ deglet nour นะครับเพาะเมล็ดนะครับเนี่ยฮะ ตรง สรุปแล้วต้นนี้ตรงกันนะครับ ทุกใบเลยฮะทุกใบนี่ตัวเมียดูใบตัวเมียเนี่ยมองไกลๆก็สวยงามฮะ เนี่ยครับ ต้นที่เอาไปทดลองทำตากแห้งอะครับ เนี่ยฮะ นะ ไม่ต้องไปดูใกล้นะฮะเหมือนกันทุกใบ ต้นนี้เดิมทีแอดมินคิดว่าเป็นตัวเมียนะครับแต่เป็นตัวผู้ครับ แต่สังเกตลักษณะอย่างอื่นนะครับก็คือใบจะสั้นนะฮะ นี่ ใบสั้น สั้นนะฮะใบสั้น ตัวผู้ตัวนี้เป็นบาฮีเพาะเมล็ดนะครับ ก็มีความเยื้องเล็กน้อยตรงนี้นะฮะนิดเดียว คล้ายๆกันเยื้อง บางอันก็ไม่เยื้องนะครับต้นนี้ส่วนมากไม่เยื้องฮะตรงกัน ตรงกันตรงกัน เยื้องละเยื้องละ <laughs> เริ่มเยื้องละเพิ่งยกขึ้นดูอันนี้ไม่เยื้อง ต้นตัวผู้ต้นนี้ทรงใบเหมือนกับ deglet nour เมื่อสักครู่เลยนะฮะ ต้นที่สองที่ให้ดูครับ นี่มีหน่อนะฮะตัวผู้ครับ ใบมันก้านใบมันกระหล่อมกระแหลมแบบนี้ฮะ กร่องกระแรง อันนี้คาลาสเพาะเมล็ดนะครับตัวผู้ ใบจะสั้นนะฮะ ไอ้ที่ไม่เยื้องเยื้องไม่ค่อยมีใบจะสั้น ต้นนี้ไม่มีเยื้องกันนะฮะ แต่ใบสั้นครับ แข็งกระด้างมาก ก้านตันหนา ใบมันสั้นแคบ ต้นที่เคยตัดตอนหน่อไปทดลองชำเล่นตอนนี้นะมันน่าจะใกล้จะตายฮะ <laughs> ไม่มีน้ำรด สั้นๆแคบๆแบบนี้ผู้แน่นอน อันนี้ KL1 ครับ KL1 ไม่ต้องถามว่าเพาะเนื้อเยื่อหรือเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดหมดเลยครับเดี๋ยวในคลิปนี้เพาะเมล็ดหมดเลยนะครับ ปลูกประดับ พาไปดูต้นหนึ่งตัวผู้ครับ อันนี้ตัวผู้deglet nour เพาะเมล็ดนะฮะ ดูหน่อมันสิ อันนี้เป็นใบของหน่อนะครับ เยื้องๆ เยื้องครับ ชาวสวนอาหรับนี่แน่จริงเลยนะ <laughs> ให้ดูก้านใบแล้วกันครับเนี่ย ก้านใบล่างเนี่ยไล่ขึ้นมานะครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับเป็นก้านนะครับส่วนปลายใบเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งนี่เป็นใบนะใบสั้นๆแบบนี้ ปลายใบสิ เยื้องหน่อยนึง ตอนนี้ใบสั้นๆแบบนี้ก็น่าจะพูดแล้วครับ ดูหนามดู ก้านผอมกระรองกองเชียวดูต้นทรงแบบนี้นะครับ ใบโค้งสวยงามไม่ได้หมายความเป็นเมียนะฮะ <laughs> ดูหนามก้านสิครับเนี่ยกระรองกองเชียว นะ เยื้อง เล็กๆหน่วยพอเมล็ดครับผม โน้มลงมาดู ให้รู้ว่าผู้หรือเมีย <laughs> เยื้อง ครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็เป็นความคิดเห็นของชาวสวนอาหรับครับแอดมินก็สนใจเหลือเกินนะฮะว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะฮะ แน่นอนจริงๆ แต่สำหรับแอดมินยังไม่ 100% นะฮะ แต่ที่เขาพูดมาเนี่ยมันใช้ได้เลยนะฮะ เอาดูทรงก้านใบซะก่อนนะครับ นี่ฮะหนามขึ้นมาแบบนี้เลยฮะตัวผู้ฮะเนี่ย สำหรับแอดมินนะครับอกแน่นเหลือเกินครับอกแน่นหมายถึง <laughs> ก้านใบในนี้นะฮะแน่นหนาเฉียวนะครับ นะฮะ เป็นก้าน ก็ก้านทุกต้นแหละฮะหนามก็หนามทุกต้นแต่ว่า นะฮะช่วงจากก้านจากตรงโคนกาบใบเนี่ยมาถึงตรงนี้มันครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้อันนี้ใบสั้น อันนี้ฮะผู้ทั้งนี้ครับในคลิปนี้อันนี้ก้านยาวก้านยาวนะฮะ ทางใบสั้น นะฮะ และใบก็สั้น เนี่ยผู้ มองดูฟ้าสวยงามจริงเลยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ผู้ครับ